สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาสร้างอยู่สร้างกินอีกคือเก่าเด้อค่ะ ได้เนื้อติดเอ็นติดมันมานะคะ เป็นเนื้อเศษได้มาน้อยหนึ่ง คิดว่าสิเอามาเฮ็ดอ่อมให้ผู้เฒ่ากินยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ ล้างให้สะอาดก่อนเด้อค่ะ อันดับแรก เราจะไปต้มก่อนค่ะ เพราะถ้าอ่อมเลยนี่ ทรงคือเพิ่นสิค่อนข้างเหนียวหรือว่าหยาบเด้อค่ะ ผู้เฒ่าอาจสิหยำบ่ได้ เราสิไปต้มให้เปื่อยๆซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ทุบตะไคร้ใส่นำค่ะ ตะไคร้ได้มาแต่สวนเมื่อวานนี่ล่ะค่ะ ที่เอามาใส่แจ่วบองนั่น ใส่ตะไคร้นำสิได้หอมๆเนาะค่ะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ตั้งไฟไว้ เพิ่นเดือดได้พักใหญ่ๆค่ะ ก็มาเปิดเบิ่ง บ่ทันได้เปื่อยดอกค่ะ คนๆก็สิเอาใบมะกรูดลงไปนะคะ ให้หอมๆ แล้วก็ปิดฝาต้มต่อไปอีกค่ะ กะว่ามื้อนี้สิอ่อมใส่ใบผักอีเลิศหรือว่าใบชะพลูเด้อค่ะ เราก็มาเก็บใบชะพลูกันเนาะค่ะ ใบผักอีเลิศบ้านเรานี่ล่ะ เข้ากันเด้อค่ะ กับอ่อมเนื้อนี่ เก็บได้พอประมาณหนึ่งแล้วเด้อค่ะ เราจะไปล้างค่ะ ทำความสะอาดก่อน ก็เอามาซอยค่ะ ซอยเป็นชิ้นน้อยๆนะคะ หรือผู้ใดมักชิ้นใหญ่ก็ซอยชิ้นใหญ่ค่ะ บักพริกค่ะ ก็มาหั่นผ่าเคิ่งเนาะค่ะ นี่ก็ต้นหอมค่ะ เอาใส่นำ สิได้หอมๆค่ะ อันมะระขี้นกค่ะ ใส่ลงไปพอให้ขมอำลำนะคะ จักหน่อย เอามาหั่นคือกันค่ะ อันนี้ก็เป็นผักที่เราสิใส่ในอันอ่อมของเรามื้อนี้เด้อค่ะ ก็มาเปิดยามเนื้อเราค่ะ สุกได้ที่นิ่ม เปื่อยพลอยพอดี ชิ้นใหญ่ๆ มีมันเด้งๆ อุ้ย เป็นตาแซ่บค่ะ เนื้อแนวนี้อ่อมแซ่บเด้อค่ะ เราก็มาหั่นค่ะ ชิ้นตามใจเราเลย ชิ้นใหญ่ชิ้นน้อยเด้อค่ะ บัดนี้ก็สิไปอ่อมค่ะ ใส่น้ำต้มล่ะค่ะ เอามาอ่อมนั่น ใส่น้ำต้มเนื้อนะคะ ปรุงชูรสค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาร้าเด้อค่ะ ปลาร้านัวๆ ขาดบ่ได้ ข้าวคั่วก็ต้องใส่ อ่อมนี่ต้องมีข้าวคั่วเด้อค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักค่ะ ระหว่างปรุงไปนี่ก็เปิดไฟแก๊สไปนำเด้อค่ะ เพิ่นก็สิเดือดพอดี ผักเอาลงไปเบิดเลยค่ะ อ่อมใส่กัน ผู้เฒ่ากินก็ให้ผักสีนิ่มๆแหน่ค่ะ ปิดฝาอ่อมไว้ ตั้งไฟไว้ค่ะ บัดนี้เราก็สิมาเฮ็ดแจ่วเด้อค่ะ แจ่วนัวๆให้เพิ่นได้จ้ำ บ่มีเพี้ยบ่มีดีเด้อค่ะ ใส่ปลาร้าแทน นัวๆ พริกป่นลงไปค่ะ ข้าวคั่วค่ะ บักนาวค่ะ ออกส้มแหน่จักหน่อยค่ะ ซอยต้นหอมลงไปนำค่ะ คนๆๆ แล้วก็ซีมเบิ่งค่ะ ซีมรสที่เฮามักกันล่ะค่ะ มักแนวใดก็ปรุงแนวนั้นค่ะ อ่อมเฮาก็สุกพอดีค่ะ ก็บ่แม่นว่าสุกดอกว่า เนื้อเพิ่นสุกอยู่แล้วเนาะ ผักเปื่อยพอดีค่ะ คนเบิ่ง หอมห่วยๆ ขึ้นมาเลยค่ะ หอมใบอีเลิศ หอมเนื้อก็พองกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่อมเนื้อเปื่อยใส่ใบอีเลิศเฮาค่ะ น้ำซดนัวๆ เนาะค่ะเนาะ ให้ผู้เฒ่าเพิ่นกินยามมื้อแลง กับแจ่วนัวๆ ค่ะ จ้ำเข้ากัน เนื้อมันๆ เด้งๆ เนาะค่ะเนาะ พอดีกินละค่ะสำหรับผู้เฒ่า บ่เหนียวเกินไป แจ่วแซ่บๆ ค่ะ ไปค่ะ เตรียมหาพาข้าวให้ผู้เฒ่ากินกันยามมื้อแลงเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ